สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ ทุกคนอันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ รถเก่าแต่ว่าของใหม่ครับซื้อใหม่มานะครับ ของเก่าขายไปแล้วนะครับส่งไปแล้วนะครับ ของอันนี้เป็นของ ใหม่นะครับ มาใหม่เพิ่งลงเสร็จคันนี้มีคู่มือนะครับ นี่ครับคันใหม่ๆจะมีใบคู่มือนะครับนี่ครับ ขายซื้อขาย ได้นะครับนี่ครับ คันนี้สวยงามนะครับ ล้ออาจจะบ่แมนล้อแม็กนะครับอาจเป็นล้อ ล้อเล็กนะครับนี่ครับ ล้อเด็กดิดเบรกหน้านะครับ เป็นรถ คลิกนะครับรถคลิกสภาพกะ ยังสวยงามอยู่ ใส่ได้นะครับ ก็จะขายส่งให้ ช่างนะครับช่างซ่อมนะครับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ เก่าขายนะครับนี่ครับ รถนี้ เพิ่นว่ามีหม้อน้ำนะครับบางสร้างอาจบ่ต้องการนะครับเพิ่นว่าซ่อมยากนะครับนี่ครับหม้อน้ำ บางสร้างก็ ซ่อมได้นะครับบ่ใช่ปัญหาเพิ่นว่านะครับ อันนี้ เพิ่น บอกมานะครับประสบการณ์แต่ละสร้าง บ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์นี่ครับ มอเตอร์ไซค์เก่านะครับ ผมซื้อมาผมก็ส่งนะครับ บ่ส่งอีกส่วน ผมก็จะแกะส่วนไรผมจะส่งมากกว่านะครับ เพราะการแกะถอดต้องใส่เวลานะครับ นี่ครับผมซื้อมา สภาพในรถเก่าแล้วครับรถจอด เขาบ่ขี่กันแล้วนะครับหมดอายุใส่งานนะครับ คือ รีไซเคิลเป็นเศษเหล็กอย่างเดียวนะครับแยกชิ้นส่วนขายโล่ส่วนโล่เหล็กส่วนเหล็กที่ผมแกะลงคลิป นะครับแกะแบบนี้แบบนี้แกะยากแน่นะครับเพราะว่า เป็นน็อตหัวแฉกนะครับ แกะยาก สมัยเก่าครับเขาบ่ขี่กันแล้วนะครับรุ่นนี้ครับ หัวเทียนบอด ยางรถคันนี้นะครับมันบ่ครบนะครับผมก็จะหาโล่ใส่นี่ครับฝาขอบโล่ที่ผมแกะจับใส่ ให้เขานะครับ มันบ่ครบนะครับสภาพนี้ ทั้งนะครับทั้งใส่ขวานะครับ บ่ครบ ครับ รถเก่านะครับ นะครับ มีอีกคันหนึ่งนะครับ ทั้งหมดสี่คันนะครับมาเบิ่งอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีอีกคันหนึ่งครับ นะครับ คันนี้เป็นรถ นี่ครับรถรุ่นเก่าแล้วครับรุ่นเก่ารถแรง ยี่ห้อนี้รถแรงนะครับ เบิ่งยี่ห้อแล้วครับรถแรงสมัยเก่า แรงจริงๆนะครับ ใส่เอก คือรถแรงนะครับ นี่ครับ สภาพนี้ก็แกะอย่างเดียวนะครับ หากอะไรให้ช่างช่างครับส่วนหลายเขาจะนิยมรถสายพานมากกว่านะครับ รถโซ่นี่เขาบ่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ คือรถโซ่นะครับ สภาพ นี่ครับ เก่าครับรีไซเคิลอย่างเดียวนะครับ นี่วันนี้นะครับ ก็ได้พวกรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ
เฮ็ดหยังก็มีแต่แนวเจ็บเจ็บโอ้ยเนาะ
ขี่กันจนล้วนพี่น้องเอ้ยคนนะจะเก่าบ่เก่าเขาจอดที่ไว้เป็นสิบปีนะครับ เขาบ่ขี่นี่ครับสิบปีห้าปี สนิมกิน
เฮ็ดหยังก็มีแต่แนวเจ็บ
หลายแล้วนะครับ นี่ครับ เบิ่งโซ่สเตอร์ก็ยังดีครับ นี่คือสเตอร์ครับยังดีนะครับทุกคนนะครับ แต่ว่าก็ใส่กันบ่ได้ครับสเตอร์ล้อก็ยังดีครับ นะครับ ล้อไม่เป็นสนิม นะครับ คันเกียร์ยังครบนะครับ โซ่ก็จะใส่บ่ได้แล้วนะครับ